สวัสดีครับ ผมสั่งฮาร์ดแวร์มือสองมานะครับ เป็น compressor ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยครับว่ามันคือรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ นี่ครับ Linn เจ็ดสิบหก จาก Lindell Audio ครับ อ่า เปิดเลยครับ ก็อันนี้เป็น คู่มือครับ ปึง ชา โอ้ สภาพดีนะครับ เหมือนใหม่ครับ ปุ่มก็เหมือนจะเป็น stepping นะครับ มัน แกรกๆแต่ไม่มีเสียงนะครับ Attack Release เหมือนกันนะครับ Ratio นะครับ มีมิเตอร์ calibrate ให้หมุนด้วยนะครับ แล้วก็ Input Output เป็น ที อาร์ เอส เป็นหนึ่ง Channel นะครับ แล้วมาลองใช้งานจริงเลยนะครับ อ่า Lindell Audio Linn เจ็ดสิบหก ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกับเสียงร้องนะครับ ก็ ตัวนี้ฝั่งซ้ายจะเป็น fast นะครับ ขวาจะเป็น slow ครับ เดี๋ยวฟังเสียงร้องต้นฉบับนะครับ
ได้ครอบครองได้เคียงข้างได้สัมผัส และดาวดวงนั้นเปิดไว้
ตอนนี้ compressor ยังไม่ทำงานนะครับ
ฉันได้ลองทำสิ่งที่ตัวฉันนั้นเฝ้าฝันมานาน
ผมปรับเป็น Attack
ความจริงแล้วเส้นทางจึงยากจึงไกล
อ่าเร็วนะครับ Release ก็
เชื่อเอาไว้
ช้า หน่อยนะครับ
ทำด้วยใจ
กลางๆ
ลุยไปให้สุด และตอนสุดท้ายดวงดาวที่ฉันตั้งใจ
จะกด Ratio ที่สี่นะครับ
เอาไว้ มันคู่ควรจะเป็นของได้ครอบครองได้เเคียงข้างได้สัมผัส และดาวดวงนั้นเปิดไว้ให้ฉันได้ลองทำสิ่งที่ตัวฉันนั้นเฝ้าฝันมานาน หากความจริงแล้วเส้นทางถึงยากถึงไกล เชื่อเอาไว้ทำด้วยใจลุยไปให้สุด และตอนสุดท้ายดวงดาวที่ฉันตั้งใจ เอาไว้ มันคู่ควรจะเป็นของเรา
ปิดนะครับ
ได้ครอบครองได้เคียงข้างได้สัมผัส และดาวดวงนั้นเปิดไว้ให้ฉันได้ลองทำสิ่งที่ตัวฉันนั้นเฝ้าฝันมานาน หากความจริงแล้วเส้นทางถึงยากถึงไกล
เปิดนะครับ
เชื่อเอาไว้ ทำด้วยใจ ลุยไปให้สุด และตอนสุดท้ายดวงดาวที่ฉันตั้งใจ เอาไว้ มันคู่ควรจะเป็นของเรา ได้ครอบ
ต่อไปลองกับเสียงกีตาร์นะครับ เป็น Attack เร็ว Release เร็วหน่อยครับ เปิดนะครับ Ratio แปดนะครับ เพิ่ม Input เข้าไปครับ ปิดนะครับ อันนี้ compressor ไม่ทำงานนะครับ เปิดครับ ลอง Ratio ยี่สิบ ครับ ปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับ Lindell Audio Lin เจ็ดสิบหก ครับ